กันตอนจบของกรรมฐา,าน40คือได้แก่อรูปสี่คำอาว่า,ารูปนี้ก็หมายถึงว่าการพิจรารณาไม่มีรูปเพราะฉะนั้นว่ากรรมฐา,าน40ไม่จบกันวันนี้อรูปสี่ก็ได้แก่อรูปประชนที่เคยทราบกันอยู่แล้วว่าบุาคคลใดท่านได้อรูปประชน แมะถ้าเวลาจะตายทรงจิตอยู่ในรูปฌานตายแล้วก็เป็นรูปประมอย่างกับท่านอาจารย์ทัางสองเขาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือท่านอารารดาบดท่านท่าอุทักษณาบดทัางสองท่านในเวลาจะตายท่านเข้าฌานเป็นรูปฌานเวลาหนั่งธรรมานิพันยังไม่มีต่อมาองค์สมเด็จพระจีนสีทรงคุณฟ้าถึงอริยสัจ พอมงคลพระนิพพานแล้วองสมเด็จพระบาทีิตแก้วยิงได้ทรงระลึกถึงท่านอาจารย์ทั้งสองว่าหักว่าท่านอาจารย์ทั้งสองพูดส่งรูปชานถ้าฟังพัตธรรมเทศนาเา้าองสมเด็จพระพิชิตตมานเพียงโดยยอด <c oughs> เพียงจบเดียวไม่ต้องเทศมากก็จะได้มรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลทันที ทั้งนี้เพราะว่าอารูปอานมีอารมณ์ละเอียดคล้ายๆพระนิพพานแต่ได้ว่าท่านอาจารย์ทั้งสองเป็นอรูปแบบพรมเป็นพรมที่หาอจตนะสําหรับเห็นและสําหรับฟังไม่ได้แล้วสมเด็จพระองค์สมเด็จพระบาททิพย์แก,ก้วจึงได้ทรงพระดำริว่าอาจารย์ของเราทั้งสองเป็นผู้ชิบหายจากความดีเสร็จแล้ว คำว่าชิบหายจากความดีก็หมายถึงว่าไม่มีโอกาสที่จะรับความดีต่อไปต้องเป็นพรมอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะหมดกำลังของชายก็ต้องกลับมาเกิดใหม่เป็นที่น่าเสียดายคนที่จะได้บรรลุมาผลก็ไม่ได้สำหรับสาหรับอรูปฌานนี้ถ้าหากว่าบุคคลั้หลายผู้มีความฉลาดในการปฏิบัติแททองจิตก็ได้รูปฌาน แล้วก็ใช้มิปเสนายาณเขาองสมเด็จพระพิชิตามารเข้าช่วยก็ไม่เวลาไม่ช้าก็จะได้สําเร็จอรหัดตผลถ้าสําเร็จเป็นพระเดียเจ้าตั้งแต่พระนาคามีขึ้นไปก็จะได้ปฏิสัมพิทายานจัดว่าเป็นฌานที่มีความสําคัญมากไม่ยามปกติองสมเด็จพระผู้มีพระผ้าแจ้วก็ทรงใช้ เวลาที่อ,อสำเร็จพระจอำตรายพระมสา,าสัชัาจะทรงดับขันเขาสู่ทัพปรินิพานก็ทรงเริ่มเข้าตะนลขชันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเมื่อสองสามสี่เป็นรูปประชันห้าหกเจ็ดแปดเป็นอรูปประชันเมื่อจิตเข้าถึงอารูปประชันมียเราละเอียดระงับทุกขเวทนาในถึงที่สุดจิตนั่งจิตมีความสบาย เพราะว่าทุกกเวทนาทางกายไม่สามารถจะรบกวนใจได้เมื่อทรงอยู่เมื่อจิตมีความสมบายเต็มที่องค์สมเด็จพระมหาวมุนีก็ถอยลงมาอยู่ในชานสี่ของรูปฌานซึง่งเป็นชานที่จะพ่งออกจากกายหลังจากนั้นดวงหัไทยก็องค์สมเด็จไปจอมไตรบริมาสัสดาที่เต็มบปด้วยความบริสุทธิ์ก็ขึ้นออกจากพระวรกายไปสูป่คนิพันยุง่งไหม ฟังอย่างนี้รู้สึกว่ายุ่งไหมที่พูดมาแล้วพูดเป็นสำนวนตำราฟังแล้วอยากจะหลับแต่ท่านอยากจะหลับรรพระปลากไวยทราบพระเวลานี้คนพูดอยากจะหลับเพราะมันเพลียเอาด้วยก่อนอยาจะหลับก็พูดกระซ้ายจบด้วยก่อนก็เรียกฟังคนอยากจะหลับพูดก่อนแล้วกันมาพูดถึงการปฏิบัติในรูปฌาน เรื่องการปฏิบัติในรูปประชาจึงต้องถึงิรวิปัสสปฏิสัมมิทายานวันนี้คงไม่มีเวลาพูดถ้ามีเวลาก็ไม่ทราบถ้าไม่มีเวลาจะพูดแล้วก็อยากจะรู้ก็ไปดูโน่นสมาบัตแปดเร่งมีคัดเศษอยู่แล้วถือว่าสมาบัตหนึ่งถึงสมาบัตแปดก็ได้พูดถึงปฏิสัมมิทายานไปเลย เพราะตามธรรมดาถ้าพูดส่วนใดพูดทั้งชาญโลกีก็ยังพูดทั้งชาญโลก,กุตระไว้ด้วยเพื่อเป็นการช่วยให้มันดาท่านพุทธบริษัทที่มีความสนใจจะได้หาได้ง่ายๆไม่ต้องไปวิง่งไปหาใหม่อีกชิ้นหนึ่ง <c oughs> สำหรับอรูปใบชาในมีสี่อย่างคือ 1. หนึ่งอากาศสานัญจายตนะพิจารณาอากาศสองวิญญ,ญาณัญจายตนะพิจารณาวิญญ,ญาณ สามากินจัญญาเตนะพิจารณาวัโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือสี่ในว่าสัญญาณาสัญญาเจตนะเป็นตัวจบนี่ว่าในเมื่อวันรู้แล้ววัาโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือก็เลยทําเป็นคนที่มีสัญญาหรือไม่มีสัญญาร่วมกันจะว่ามีความจําไอ้สัญญาแรียว่าความจำจะว่ามีความจําก็ไม่ใช่ไม่มีความจําก็ไม่ใช่คือใจไม่ติดใจอะไรทั้งหมด สำหรับที่ท่านฝึกอรูปประาำสี่เพราะว่าเป็นคนที่เห็นว่าขึ้นชื่อว่ารูปเป็นปัจจัยของความทุกข์ทุกทั้งหลายแหล่ที่มันจะเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปเป็นสําคัญความหิวเกิดขึ้นกับพระรูปความหนาวความร้อนความกระหายใดๆเกิดขึ้นกับพระรูปความป่วยไข้ไม่สมบายเกิดขึ้นกับพระรูป การถูกเป็นทาว่ารายการสรเสริญเยนยอ่อความสุขความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นกับพระรูปในการตายที่เข้ามาถึงก็รูปรูปพันตายเป็นอนุว่าอาการที่เป็นปัจจัยของความทุกข์ทั้งหมดที่ไม่เกิดขึ้นกับเราก็เพราะอาศัยรูปเป็นสําคัญถ้าเราไม่มีรูปเจ้าอะไรามาหิวอาหารถ้าเราไม่มีรูปเจ้าอะไรมาปวดอุจจาระปัสสาวะ ถ้าเราไม่มีรูปจะเอาอะไรมามีความรู้สึกวันหนาวว่าร้อนถ้าเราไม่มีรูปจะเอาความป่วยไข้ไม่สบายมาจากไหนถ้าเราไม่มีรูปจะความตายมาจากไหนเพราะันว่าบรรดาท่านทั้งหลายที่เจริญอรูปฌานนี้ท่านเป็นคนไม่ต้องการรูปเห็นว่ารูปเป็นโทษมีคล้ายอารมณ์พระอราหันต์ไหมบรรดาท่านทั้งหลาย แล้วจะพูดกันไปจริงๆแล้วก็บางทีบางคนเมื่อทำเข้าถึงจุดนี้ก็เลยคิดว่าตัวเองเป็นพระรหันก็อะไรพวกเลยว่าสัญญาณาสัญญาญตนะมันก็ได้แก่สังขารุเปกายานมีสภาพเหมือนกันแต่ว่าท่านไม่ตัดจริงท่านเฉยเอาชเฉย,ยคือไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้ตัดไม่ได้สังหารศัตรูให้พินาศไป เป็นแต่เพียงว่าสันศสัตรูจะมามายังไงก็ช่างฉันไม่เปิดประตูตตรับเท่านั้นเองเนื่อศัตรูคือกิเลสมันก็คอยอยู่หน้าประตูถ้ามีโอกาสออกไปหามันม่อไรมันก็ฟัดเหมือนั้นจะนั้นที่ทันทีทรงในอารมปฌานยังไม่ใช่เพราะอารนณ์ฌานโลกีอารมณ์ฌานโลกีนี่นี่มันมีการขึ้นการลงสุดแล้วแต่ร่างกายอย่างหนึง่ง สุดแล้วแต่กาลังใจอย่างหนึ่งยังต้องระมัดระวังเหมือนกับคนที่เกาะเอ่อที่จับเสือกดคอเสือเข้าไว้หรือว่ามัดเสือเข้าไว้ถ้าเผลออะไรมือหลุดด้วยที่มัดมันหลุดเสือกัดตายเหมือน,นนั้นเป็นอันไมาชานโลกีไว้ใจอะไรไม่ได้ นั่นโอสมเด็จไปจอมไตรบรมศาสนาเมือ่อทรงศึกษากับท่านอาราดาบทราทักนาบทให้ก็ได้สมาบัตแปดเหมือนกันแ่นน้พระโอสําสมเด็จพระวิจิตรม,มารทรงพิจารณาแล้วว่าโอ๋นอสมาบัตแปดนี้เป็นชาละเอียดจริงแต่ก็ยังไม่ยิ่งไปกว่ากี่ออำนาจของกิเลสยังไม่สามารถจะตัดกิเลสเป็นสมุเทเฉทประหารได้ยังมีปัจจัยแห่งความเกิดยังไม่พ้นทุกข์ ยังไม่เป็นเหตุให้เกิดความสุขจริงเหตุจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจา้ายังได้ทรงลาท่านอาจารย์ดังสองไปแสวงหาดุโรโงเองยังได้มาใหม่คืออริยสัจสี่เป็นเครื่องตัดก,กิเลสเป็นสมุเทเฉทประหารนี่ฟังไปแล้วก็ระวังให้ดีนะ้าคนพูดห่วงนอน ความจริงมันเองว่ามันเพลียจัดวันนี้มันรุ่มงานมันหนักกลางคืนก็ไม่ค่อยได้หลับไม่เวลาหลับไม่เต็มชั่วโมงดีที่แล้วมามาตอนนี้หนังตาบนมันก็หนักหนังตาล่างมันพุ่งไปหนังตาบนมันกดลงมาแต่ก็พยายามแข็งใจพูดมันจะไปท่านไหนกันมันก็ไม่รู้ตอนนี้เราก็มาพูดกันถึงอาการของชันสี่เวลามันไม่มากนัก ได้ความจริงมากไม่มากก็ไม่เป็นไรแค่แนะนํากันผลที่จะได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ท่านแในผลมันไม่ใช่อยู่ที่คนพูดคนพูดมีหน้าพูดคนฟังมีหน้าที่รับฟังฟังแล้วปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติมันก็เรื่องของท่านหรือว่าท่านนาไปปฏิบัติได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของคนพูดแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ทรงตัดว่าอาคาตาโรตถาตา ถ้าทาคดไปในเพียงผู้บอกเท่านั้นเมื่อบอกแล้วท่านทําตามถึงขั้นมันก็มีผลท่านทําตามไม่ถึงขั้นนั้นมันก็ไม่มีผลแล้วไม่ทําตามเลยก็ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นมาเลย <c oughs> เป็นอนวสิ่งเัื่องไรเหล่านี้มันเป็นปัจจัยที่มีความดีหรือไม่มีความดีได้มันอยู่ที่ตัวท่านเป็นผู้ปฏิบัติไม่ใช่อยู่ที่คนสอนคนสอนเปในเพียงชี้แนวทางเท่านั้น ในแนวทางการสอนนี่ก็เป็นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดตั้งแต่ต้นมานลไม่ใช่ของผมเลยผมเอาของมาพระพุทธเจ้าท่านมาพูดให้ฟังแต่พูดละเอียดหรือไม่ละเอียดก็ไม่รู้ถ้าพระพุทธเจ้าพูดเองถ้าพูดดีกว่านี้มากทีนี้ก็มาคุยเรื่องตัวของฌานเลยนะอาการสารนัจยาตนาฌานก่อนที่จะเจริญอรูปฌานโอ้ลืมบอกไปนิดหนึ่ง ว่ารูปฌิชาสีนี้เป็นกรรมฐานกลางเอกรรมฐานกลางกลางจะใช้ได้กับคนทุจริตมีอยู่สิบอย่างเอหนึ่งปฐวีกสินธาตุดินสองอาโปกสินธาตุน้ำสามวายโยกถินธาตุลมสี่เตโชกสินธาตุไฟห้ากายกสินอา,ากาศธาตุหกโลกสินแสงสว่าง เจ,จ็ดการสารัญจายตนะแปดวิญญาณัญจายตนะเก้าอจกินัญญายตนะสิบในวสัญญานาสัญญายตนะสิบอย่างนี้เป็นกรรมฐานกลางไม่เลือกจริตของบุคลบคลบุคคลที่จะมีจริตอย่างใดก็ตามสามารถปฏิบัติได้ผลเหมือนกันหมดความจริงพระพุทธเจ้าก็ทรงตัดไว้ทุกอย่าง สำหรับกรรมฐานที่เหมาะก,กับจริตในหกอย่างนั้นมีเป็นกรรมฐานสามสิบกองแต่้ว่าสำหรับนกอกจากสามสิบก็อีกสิบพระพุทธเจ้าทรงวางไว้บอกว่าทุกจริตปฏิบัติได้อันนี้เป็นความรอบคอบของเรองาก็อย่าพูดกันไปเลยอย่ากจะรู้เรื่องจริตก็ไปดูทัานเสจริตก็แล้วกันเลียเสียเวลาเปลา่า นี่การที่จะเจริญอรูปฌานนี้ต้องได้กับสินอย่างใดอย่างหนึ่งเสียก่อนอย่างเดียวแบบศึกษาในทิพยระุยานไม่ต้องได้กับสินมากเอากรสินอย่างเดียวได้ความจริงได้กับสินอย่างเดียวหรือกรสินสิบกองนี่มันก็เท่ากันผมไม่เห็นมีอะไรยากถ้าครองเสักกองเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งอีกเก้าอย่างมันก็กล้วยน้ำวาสุก แล้วเดี๋ยวเดียวมันก็ได้อารมณ์มันเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างกันแตกต่างแต่สีลักษณะเท่านั้นไอแบบที่เรากินข้าวเป็นที่อย่างเขาจะใส่จานมาแล้วก็กินได้ใส่าชามมาแล้วก็กินได้ใส่ทโถมาแล้วก็กินได้ใส่กระถนมาแล้วก็กินได้ใส่กระมังมาแล้วก็กินได้มันก็กินได้อาการกินมันเหมือนกันแปลกกันแต่ผาชนะเท่านั้น ในกระสินสิบอย่างนี่นก็เหมือนกันอารมณ์มันทรงตัวอย่างเดียวกันแปลกแต่แต่ว่านิมิที่จะปรากฏเท่านั้นเองมันของเก,กลย่อยการชำนาญในกระสินหนึ่งแล้วก็ต้องชำนาญในกระสินอีกเก้า้วยรวมเป็นสิบถ้าปล่อยทอดทิ้งไว้โดยไม่สนใจคิดว่าเก้าอย่างไม่มีความหมายผมไม่ว่าท่านโง่หรอกแต่คิดว่าท่านฉลาดไม่พอก็ททงอย่างเดียวมันยาก ถ้าต่อไปไม่ง่ายใช้เวลาน้อยกว่าทําอย่างเดียวคล่องทางเยอะแยะถ้าอย่างเดียวคล่องจริงๆเข้าชันออกชันเนีตามสบ,บายจะเมื่อไรก็ได้แล้วก็อีกเก้าอย่างนะ่ะความจริงผมให้เวลาอย่างมากๆสักสิบว,วันเป็นไงมันไม่ถึงไม่ถึงเล,งเลวันหนึ่งแล้วรวบภากไปตั้งดีไม่ทีจบเลยทีก็ทำกันจริงๆนะ ที่ผมเคยบอกให้เวลาเป็นเดือนสองเดือนผมก็พูดส่งไปสำหรับคนขคี้เกียจแต่คนกระยันเราจริงเราจำแ,บบจจแผล้วว่าพดพลาดพดพลาดพดพลาดที่วันเดียวละสิบอีกเก้ากองไมไ่เหลือเลยมันก็เป็นอารมณ์มันเดียวกันมันไม่มีอะไรแบบกินข้าวนั่นแหละมันจะมาชามแบบไหนก็ช่างมาันเถอะกินเหมือนกันตักเข้ามาใสา่ปากเคียเค้ยวเคี้ยวกลืนมันก็หมดเรื่องแต่พาะชนะนี่เราไม่ได้กินเข้าไปด้วยนี่ ตอนนี้สําหรับกระสินก็เหมือนกันอารมณ์มันอย่างเดียวกันไม่จะแตกต่างกันยังไงแล้วพูดกันไปจับกระสินกองใดกองหนึ่งขึ้นมาตามที่คล่องแล้วจับนิมิตขึ้นมาให้ทรงชานสี่อย่าไปบนไ่นวะ่ายากนะถ้ายากแล้วมันแยมใช้ไม่ได้แต่ยังกระสินยังยากอยู่ยังมาหยิบอรูปฌานเมื่อจับภาพกระสินเพื่อกระสินนิมิตถึงฌานสี่ทรงตัวมันก็ทรงอยู่แล้วะ ล่องนี่มันนึกบมดเลยปั๊บเดียวไม่เสียเวลาไม่แต่รึ่งวินาทีปรากฏชัดเพิพกภาพกระสินหายไปปฏิบัติในอากาศสารนันจาเจตนะจับอากาศขึ้นมาแทนถือว่าอากาศนี่กว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดไม่ได้ชั้นใดไอ้ร่างกายของเราที่เกิดเ่ยมันก็หาที่สุดไม่ได้ฉชนนั้นเหมือนกัน ฉะนั้นร่างกายนี้นั้นถือว่าเป็นศัตรูใหญ่สําหรับเราเราไม่ต้องการมันอีกอย่าลืมนะว่านี่ผมผสมนิปัสนานด้วยนะว่าไปเลยกินทีเดียวไม่ต้องไปเติมน้ําปลาไม่ต้องเติมน้มําส้มไม่ต้องเติมก็น้ําตาละใส่มันไปพร้อมไปเลย <c oughs> เห็นว่าร่างกายของเรานี่มันก็มีสภาพกว้างใหญ่ไพศาลในการเกิดถ้าเรายังเกาะติดอยู่ในมันอยู่ เรายังมีความพอใจอยู่อย่างมันในบรรยูมันก็เกิดแบบนี้ให้เป็นทุก์แบบนี้อยู่ตลอดการตลอดสมัยเราไมา่ต้องการเราจะมีความรู้สึกว่าร่างกายได้มีสภาพเหมือนอากาศคือเมื่อเราม่างจากจิตของเราเราไม่ต้องการร่างกายอีกร่างกายอย่างนี้ไม่เอาอากาศมีความกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดมีได้ชั้นใด เราก็ไม่ต้องการอากาศไม่ต้องการร่างกายเหมือนกับอากาศในอากาศที่ไม่มีก้อนดินฉันนั้น,นร่างกายเหมือนกับก้อนดินความรู้สึกเราเหมือนกับอากาศเราก็ถือว่าอากาศในวงกัรอากาศนี้จิตในจิตใจของเราไม่มีก้อนดินคือร่างกายจิตใจอยู่เท่าน,นี้ให้จิตทรงสีเป็นอาชาสีเป็นเอกาตารมปะโทวันเดียวก็ได้ ไม่ใช่วันเดียวลรคราวเดียวครั้งเดียวตั้งเวลาไว้ครึ่งชั่วโมงสิงนาทียี่สิบทีก็แปวแล้วอวารมณ์มันส่งตัวจิตมันทรงจนได้การชินจะอยู่จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะไปไหนมาไหนก็ตามจิตใจไม่มีความรู้สึกว่าร่างกายนี่เป็นเราเป็นของเราเสียแล้วเราไม่สนใจร่างกายเหมือนกับเราไม่สนใจอากาศ พราะอากาศนี่ความจริงเราไม่ได้สนใจมันมันจะเป็นหลุมบันบ่อในอากาศที่ไหนยังไงเราไม่รู้เราไม่เคยสนใจไปแล้วก็อยู่ไม่เรื่อยไปชั้นใดอารมณ์ใจที่หกพันในอากาศสานนันจายตนตะะก็เหมือนกับใจที่หกพันอยู่ในอากาศคือมันมีสภาพว่างรวมความความต้องการในร่างกายไม่มีอีกต่อไปขึ้นชื่อว่ารากายที่เป็นวัตถุธาตุอย่างนี้จะไม่มีสำหรับจิตสำหรับจิตเรา เราจะปล่อยจิตของเราให้ว่างเพ่งควางอยู่ในอากาศซึ่งไม่เกาะอยู่กับกายเท่านี้ไม่มีอะไรายากและในมาอาการอย่างนี้คล่องโอ้โถใจคล่องจริงๆเอาอย่างช้าที่สุดก็สามวันมันก็คล่องความจริงมันคล่องตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าชั้นสี่มันทรงตัวไอชน 8, น้ชั้นแปดนนี่มันไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ชั้นแปดชั้นเปิดกันชั้นสี่ คือจับรูปให้ทรงอยู่ในชานสีไอ้ชานจริงๆก็าชานสีนั่นเองแต่จับส่วนที่ไม่มีรูปเท่านั้นนี่พูดกันตามแนวปฏิบัตินีต่อไปก็วิญญาณัญจายธนะไอ้วิญญาณนี่เขาเทื่ความรู้สึกถ้ายังมีร่างกายอยู่เพียงใดก็มีความรู้สึกห่วงว่ามันหิวมันร้อนมันหนาวมันกระหาย มันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้แต่งตัวอย่างนั้นแต่งตัวอย่างนี้จริจะเหมาะสมไอ้วิญญาณความรู้สึกนี่ตัดไปเสียบอกยาไปยุ่งกับร่างกายของมันร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างของมันเตะมันจะกินเชิญมันกินไปก่อนมันจะนุ่งผ้าเชิญมันนุ่งไปก่อนมันจะพกหัวเชิญมันพกไปก่อนเท่าที่มี เท่ที่หาได้ไม่กเกษกสนเพราะอะไรเพราะว่าชิ้นทีความรู้สึกทางกายนี้ไม่ได้มีประโยชน์เพราะอะไรเพราะว่าจะปรเปื้อนร่างกายมันจะเพียงใดก็าตามทีมันก็แก่มันก็ตายอยู่เท่านี้มันก็มีทุกข์ถ้าเราไปสนใจมันมากเกินไปมันก็ไ่พ้นแจกความทุกข์เพราะไม่าสามารถเจริญเล่นมันได้เน่ก็เลยทำใจไม่สนใจกับความรู้สึกทางกายที่เรียกันว่าวิญญาณเสีย มันแกรู้สึกยังไงก็ช่างเรามันใจไม่เอาด้วยแล้วแกอยากจะนุ่งแก่งสวยๆแกก็ไปหาเอาสิฉันไม่ไปแกอยากจะกินหมูเห็ดเป็ดไก่ก็เชิญไปหาเอาฉันไม่ไปในเมื่อใจมันไม่ไปที่อย่างเดียวกายมันจะไปได้ยังไงก็รวงความว่าทำลายความรู้สึกทางกายเสียด้วยกำลังใจที่เรียกวิวญญาณคือความรู้สึก เอาความรู้สึกอันนี้ที่ททเกิดขึ้นมาจากจิตใจเข้าระผัดไปหายความรู้สึกทางกายที่เรียกว่าวิญญาณเกาะกายไม่สนใจในกายไม่สนใจในความต้องการของวิญญาณคือความรู้สึกนั่นเองที่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็น,เป,นเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภยัยทำอันตรายแก่ความสุขจิตไม่เอาแล้วปล่อยไปเสียนี่ต้องจับภาพกระสินเพิ่มให้ทรงกันก่อนนะทุก ทุกชาตจะทำที่ไร่าทำคราวใดก็ตามต้องจับภาพกขาสินให้ทรงขึ้นก่อนเพื่อเป็นการซ้อมกำลังสมาธิของจิตเมื่อกำลังเขาสินทรงตัวดีแล้วตอนนี้ก็เอาละก็ว่ากันว่ากันยังไงก็ว่ากันไปเลยว่ากันทรงเดชไปตามที่ว่านะต่อมาชั้นที่สามอากินัญญาเตนะ ตรงนี้ก็จับภาพกระสินให้ส่งตัวซะก่อนเรื่องภาพกระสินเนี่ทิ้งไม่ได้จะเป็นกสินอะไรก็ไม่ว่าทั้งหมดเนะี่ยตอนนี้มีเมื่อภาพกระสินปรากฏแล้วก็ถอนภาพกระสินทิ้งใช้อารมณ์คำคำว่าไม่มีปรากฏขึ้นกับจิตมองไปดูในอากาศอะไรมันมีบ้างในอากาศบางบ้างเปล่าไม่มีอะไรเหลือเลย ตอนนี้หันเข้ามาดูสัตว์ประคนและวัตถุต่างๆที่เกิดมาในโลกมันก็มีสภาพว่างเหมือนกับไม่มีอะไรนาอากาศก็มีคนคนมันก็ตายมีสัตว์สัตว์มันก็ตายมีอาคารบ้านเรือนอาคารบ้านเรือนมันก็พังจะมีต้นไม้ต้นไห่มันก็ตายไอ้ที่มันมีขึ้นในขาดสใสก็สร้างขึ้นมาใหม่ของเก่ามันหมดแล้ว ในเมื่อเราไม่พอใจในร่างกายเสร็จแล้วก็เอาจิตไม่เข้าไปยึดถืออะไรทั้งหมดที่ว่าโลกนี้ทั้งโลกที่เป็นวัตถุที่ปรากฏอะ็นสิ่งที่มีชีวิตที่ปรากฏเรากําหนดจิตว่ามันไม่มีอะไรเหลือเลยเอ้ิงเนี้มันก็คล้ายวิปสัสสนาญาณมันเชีย่ยเกีนี้เดียวห่างกันชั่วเช่นผมผ่าสิบหก ในเมื่อมีอารมณ์ชินอย่างนี้แล้วจิตมันก็มีสุขยิ่งขึ้นอะไรที่มันปลายกดขึ้นมาก็ถือว่ามันไม่มีแล้วอยากกินก็ฉัางมันอะไรก็ฉัางมันให้ร่างกายไม่ใช่เราไม่ชั่วเราเหมืองินบ้านเช่าที่เราเอาศัยชั่วคราวถ้ามันจะพังก็เชิญพังต่อไปมันก็พังหมดในโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือโอ้ยเหมือนมีปัสนายานเปียก ต่อไปตัวไทยตัว,ตว,ตวนี้ชํานาญแล้วตั้งตั้งนี้ไม่เกิดสิ่งขึ้นมาใจาประณมจิตเมื่อมีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วเราจะมีจิตผูกพันมันทําไมต่อไปมันหนาวมันร้อนมันเย็นมันสบายมันสบายมันหิวมันก็หายอาศัยร่างกายไปสําคัญแล้วก็ทําใจเป็นสุขเสียคือไม่สนใจกับทางกายต่อไป ที่เรกล่าวว่าเป็นคนมีสัญญาคือความจําก็เหมือนว่าเป็นคนไม่มีความจําแต่จําจะจำม,มันทำไมเดี๋ยวมันก็พังหมดเหมือนกับคนที่มีความรู้สึกว่ากางเกงตัวนี้มันผุแล้วเดี๋ยวมันก็ขาดหมดแล้วก็หากางเกงใหม่ต่อไปที่มันมีสภาวะดีกว่านี้ไอ้ความสนใจในกางเกงตัวนี้มันก็ไม่มีมันสนใจกางเกงตัวหน้าคือความว่างจาก จากสภาจากขันหาคืปร่างกายความรู้สึกอย่างนี้ถ้ามีขึ้นมาอะไรแล้วก็ทำใจให้มันทรงตัวอยู่ในฌานสี่เพราะนั้นว่าสมาบัตแปดนี้ได้รูปฌานสี่รูปฌานสี่ถ้าเราทำได้เขาถึงที่สุดพอสมควเป็นพระอนาคามีแล้วก็ได้ปฏิสัมพิทายาณและการเป็นพระอรหันต์นั้นมันเป็นของไม่ยากถ้าถึงอนาคามีด้ฌานแปดแล้ว แต่ความจริงท่านที่สปฏิบัติได้สมาบัติแปดไม่เห็นมีใครค้างอยู่ท่านพระนาคามีเลยถ้ามาปฏิบัติวิปัสสนาญาณยังไม่เคยเจ็บประวัติเพราะอารมณ์ใจคนชานแปดในรูปฌานสี่นี้มันเหมือนกับวิปัสสนาญ,ญาณขาดอยู่ตัวตัดกันห้าจริงๆวิเดียวเท่านั้นถ้าเจอวิปัสสนาญาณไม่นานนักก็สลายตลาดตะผล เป็นพระอริยบุคคลที่ปริเิพร้อมไปด้วยปฏิสัมพิทาญาณอรบ,บันดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านเวลาที่แนะนํากันมันก็หมดแล้วอยากจะทราบรายละเอียดก็ไปดูคัสเซทที่มีไว้ที่ว่า,ว,าว่าตั้งแต่ชันหนึ่งถึงชั้นแปดมีสามคัสเซตประโยชน์ก็จะมีกับท่านวันนี้ขอลาก่าอนเพราะเวลาหมดแล้ว ขอความปรารถนาสมหวังตามที่ท่านตั้งใจเพื่อนิพพานจงสำเร็จแก่ทุกท่านสวัสดี